กันตนา cineplex นวัตกรรมความบันเทิงรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทยและครั้งแรกในโลก ด้วยโครงสร้างอาคารที่ขนาดพอดี และพร้อมอัปเกรดสู่ระบบ สาม มิติและ สี่ มิติ จากการออกแบบที่ทันสมัย พร้อมก่อสร้างได้ในทุกพื้นที่ ภายในคือโรงภาพยนตร์ชั้นนำขนาด ห้าสิบ ที่นั่ง ภาพคมชัด ด้วยการฉายระบบดิจิตอลส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ระบบเสียง surround กระหึ่มรอบทิศทาง ฉายภาพยนตร์ใหม่เดือนละไม่ต่ำกว่า สาม เรื่อง วันละ ห้า รอบ เป็นความบันเทิงคุณภาพระดับสากล ด้วยราคาเข้าชมเพียง สามสิบ บาท กันตนา cineplex ไม่ใช่แค่ศูนย์รวมความบันเทิงชุมชนเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางการสร้างรายได้ที่หลากหลาย จัดกิจกรรมได้ทุกรูปแบบอย่างทันสมัย ศูนย์สร้างรายได้ด้วยการจัดพื้นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ตลาดชุมชน และเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เยาวชนได้อีกด้วย รวมทั้งยังสามารถใช้เป็นศูนย์กลางการจัดประชุมสัมมนาด้วยระบบ conference ถ่ายทอดสดได้ถึงกันทั่วประเทศ และล้ำหน้าด้วยการมีสถานีโทรทัศน์ช่องพิเศษออกอากาศ เอื้อประโยชน์ต่อการสร้างธุรกิจมากมายอย่างยิ่ง เป็นการร่วมทุนธุรกิจกับบริษัทเอเชียซีนีมาเน็ตเวิร์กจำกัด เจ้าของกิจการลงทุนเพียงพื้นที่ สองร้อย ตารางวา และการก่อสร้างอาคารตามแบบมาตรฐาน ระบบการจัดฉายและอุปกรณ์ฉายภาพยนตร์ บริษัทเอเชียซีนีมาเน็ตเวิร์กจำกัด จะเป็นผู้บริหารจัดการและติดตั้งให้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งนี้จะมีบริการให้คำปรึกษาดูแลแก้ไขปัญหาด้านเทคนิคและการบริหารด้านต่างๆ ตลอดระยะเวลา นี่คือความคุ้มค่าสูงสุดของการก้าวสู่การลงทุนรูปแบบใหม่ กันตนา cineplex ที่สุดของความบันเทิง เพื่อความสุขของชุมชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยกระดับ ครั้งแรกของเมืองไทย วันนี้และตลอดไป